สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสวนข้างบ้านอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราพามาอัปเดตสวนของเรานะคะ วันนี้ คนสวนจะทำการ เตรียมแปลงนะคะ ไว้ปลูก กวางตุ้งนะคะ นี้เราหว่านผัก กวางตุ้งไว้กับ ผักสลัดนะคะ ผักกาดหอม อันนี้ ผักกวางตุ้ง เราเป็นคนหว่านเองอาจจะหนาไปนะคะ บางทีแบบ เราไม่คิดว่า จะหนาขนาดนี้นะคะ ปกติคนสวนเขาจะหว่านแต่ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์อะเราหว่านวันอาทิตย์วันนี้วัน พฤหัส หนามากเลยนะคะ แล้วก็ ขึ้นอัตราคือร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะแยกไปปลูกนะคะ ให้คนสวน เตรียมแปลงไว้ แต่วันนี้ไม่รู้ฝนจะตกไหมนะ เพราะว่าพายุเข้า แต่ไม่น่าจะตกนะคะ ฝั่งเรา เราก็เลยพามาอัปเดตสวนช่วงบ่ายๆ นี้เราหว่านผักบุ้งไว้ทั้งหมด แปลงแรกนี้ หว่านสองกิโลครึ่งนะคะ คนสวนทำแปลงใหญ่ขึ้น ยาวสุดนู่นเลยนะคะ แล้วก็แปลงนี้แบ่งมาหว่านเป็นกล้า กวางตุ้งกับ สลัดผักกาดหอม อันนี้ สลัดผักกาดหอมของเราเนี่ย ขึ้นอยู่นะคะ แต่เหมือนจะช้ากว่ากวางตุ้ง กวางตุ้งไวมาก อันนี้เรายังไม่เปิด ฟางออกนะคะ แต่เหมือนไม่ค่อยงอกเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรค่ะ กวางตุ้งเรา หว่านไปก็ใช้กวางตุ้งรอบนี้ได้น่าจะได้เยอะอยู่เนาะ ก็เลยเตรียมแปลงเผื่อแปลงยาวเลยค่ะ อันนี้ผักบุ้งของเราก็ แปลงที่สองของฝั่งติด เลี่ยงเมืองนะคะ ต้อนรับหน้าฝนแต่ฝนยังไม่ตกเลย เราก็ใช้ระบบน้ำในสวนของเราเป็น น้ำบาดาลนะคะ แต่เราใช้ระบบน้ำไม่ได้ใช้คนรด มันก็จะ มีเวลาไปทำอย่างอื่น ตอนนี้ทำการเตรียมแปลง แต่อาจจะได้หว่านผักบุ้งก่อนนะคะ เตรียมไว้แล้วสองโลครึ่งเหมือนกัน เพราะว่ากวางตุ้งกว่าจะได้ปลูกอีก ประมาณสองอาทิตย์ ต้องดูกล้าก่อนนะคะ ว่าทันแต่กวางตุ้งก็จะไว สุรินทร์ร้อนสุดๆเลยค่ะ น่าจะเหมือนกันทุกที่ เราอิจฉาคนสวนคนที่ฝนไปตก ได้รับน้ำฝนชุ่มฉ่ำกันไปนะคะ สวนเรา ไม่มาตกทางนี้เลย วันนั้นได้รับฝนไปแต่ไม่เยอะนะคะ ตกป๊อแปะป๊อแปะพอให้ได้ดินเปียกแค่นั้นค่ะ ไม่หนักนะคะ แต่ก็พอทำให้ได้ไถดินเข้าอยู่เนาะ อันนี้เป็นดินถมใหม่นะคะ เราให้รถขนดินมาถม อันนี้ไถเข้าแล้วปุ๋ยของเราเดี๋ยวเราใช้ปุ๋ยขี้ ปุ๋ยขี้ควายนะ ปุ๋ยคอก ครบเจ็ดวันเราก็จะหว่านปุ๋ยคอกลงทับอีกทีหนึ่ง อันนี้เราใช้รถไถเดินตามนะคะ ช่วงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะใช้รถพรวนดินพรวนตามตากดินไว้ก่อนช่วงนี้อันนี้เตรียมแปลงไว้ เตรียมดินไว้หว่านผักบุ้งพรุ่งนี้นะคะ แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นซ้ำรอยครั้งที่สองนะของแปลงเนี้ย รอบรอบไหนนะ หลายเดือนก่อนก็น้ำมันหมด พอ ฮะ ปีที่แล้วเนาะ
เราก็ต้องมีบ้างนี่
แน่ หว่านผักบุ้งพรุ่งนี้ แต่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 น้ำมันหมด เดี๋ยวไปเอาน้ำมันก่อนนะคะ นี่รถ มาดิ ไปเอาน้ำมันน่ะ อ๋อหมดบ้านเลยเหรอ นึกว่าไป ต้องไปปั๊มเลยเหรอ โอ้ เดี๋ยวไปซื้อน้ำมันก่อนนะคะ น้ำมันหมด ได้หวานอยู่ไม่ตกหรอกเนาะ ไม่เคยได้รับฝนแบบเต็มเต็มชุ่มฉ่ำเลยนะ โอเค อย่าไปซื้อน้ำมันก่อนวันนี้ก่อนจากกันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับสวนข้างบ้านเกษตรผสมผสานด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ